เล่จะพาไปไหนเนี่ย จะพาน้องไปไหนครับ มาเดี๋ยวไปดูกัน
ไม่นะ
เนี่ยลำโพงมันเกะกะเนี่ย อะไรยี่ห้ออะไรอ่ะมาเด้าเอ้ยมาเชลเอาไว้หลังกระบะดีกว่ามั้งไป
พังหมดแล้วมั้งนะ
<laughs>
นี่แค่ใส่มาด้วยยังมีปัญหาเนาะ
กินแล้วกลับนะไม่มีแวะเวิร์กอะไรไม่เอานะ
ไม่ต้องไปมึงอะไป ลงเลยไป
ไปเดินทางกัน <laughs> พี่น้องชวนกินไป ถึงแล้วปลุกด้วยนะครับ มาถึงแล้ว
ถูกไหมล่ะ
มาถึงแล้วครับลาบอีสานน้องพรเด็กเกษตรยโสธร ไปเดี๋ยวไปดูเมนูกัน เมนู
Oh, come on.
เสือร้องหงร้องไห้มีไหม ครับผม
ครับ
ผักแอมน่ากิน มาแล้วเสือร้องไห้
อืมเสือน่าใช้ได้ว่ะ
น้ำจิ้มขม เราลองชิมดิ
ครับเดี๋ยวกันนะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน เอ๊ะทุกทีใช้มือกินไม่ใช่เหรอครับแหมพอออกกล้องมันใช้ซ้อนนะ อ่ะบอกคนเท่านี่เนาะ <laughs> ลองบ้างสิ ช้อน อืม มันติดมันอร่อยมากเลยดู เปล่าๆก็อร่อยนะกินอ่ะ หมักหมักมาดี ชิ้นเดียวไม่พอลองจิ้มจิ้มหน่อย อืม เรื่อง ต้มขมมาแล้ว ร้อนๆเลยครับ ผมสะใจ แต่เผลอไม่ได้คว้าโทรศัพท์อีกแล้ว เป็นอย่างนี้เนี่ยออกนอกบ้านแล้วเนี่ย <laughs> กินน้ำเก๊กฮวยก่อนนะ ดื่มน้ำเก๊กฮวยก่อน สุดยอด ผมสะใจ มันมันเลยอะเพื่อน ผมได้ใจ สวบ มะระแช่เย็น เป็นยังไงล่ะหน้าตาเคร่งเครียดครับ
เหล้ามันเข้ม
อ๋อไม่ได้คิดถึงใครนะ ลาบอีสานน้องพรเด็กเกษตรยโสธร เออชื่อร้านทำไมต้องตั้งอย่างนี้นะเด็กเกษตร สงสัยจบเกษตรมาแน่ เลยโรบินสันมาหน่อยนึง ประมาณสักไม่ถึงร้อยเมตร มองซ้ายมือก็เจอแล้ว ติดถนนใหญ่เลยครับ ลอยแรง อยากจะรู้ว่าเพราะอะไรถึงบอกว่าน้องพรเด็กเกษตรยโสธร เดี๋ยวไปลองถามเขาดูดีกว่า รู้คำตอบแน่นอน มา เอาดิเช็ดดิ
อะไรครับ
มาเราไปคุยกับเจ้าของร้านดีกว่า พี่อะไรครับ
ครับดุสิตกุดวงแก้วครับ
อยากจะถามและชื่อนี้งงมากเลยลาบอีสานน้องพรเด็กเกษตรยโสธร
ครับ
จบเกษตรหรือยังไงครับ
ป้าเจ้าของร้านเขาจบเกษตรมาจากยโสครับ
อ๋อ อ๋อถึงว่าถึงว่ามีที่มาเนาะ
เกษตรปอแดง ครับ ครับ
โอเค เมนูเด็ดพี่แนะนำหน่อยครับ
เมนูเด็ดมีเสือร้องไห้
อืมผมลองแล้วเมื่อกี้อร่อย
ครับมีลาบปลาดุก
อ่า
มีซุปหน่อไม้ครับ
ครับผม
จริงๆแล้วมันก็เด็ดทุกเมนูนะครับ
อ้าวผมชิมแล้วอร่อยหลายอย่างต้มขมนี่ชอบมากเลย
ครับผม
ผมสะใจ
ครับ
มีอะไรแนะนำอีกพี่
ก็มีหลายอย่างไม่รู้
ส้มตำ
<laughs> ส้มตำครับ
ส้มตำก็มีอีกแน่
ครับ ตำลาวตำไทยครับ
ซอยจุ
ซอยจุครับ
นี่ก็เลยของอีสานต้องใช้แล้วแบบนี้
ครับ ครับ
ใช่เลยขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ร้านตั้งอยู่ตรงที่ไหนนะพี่
ร้านตั้งอยู่ถนนสายเอเชียครับ
ครับผมเลยโล
สี่แยก สี่แยกโรบินสันเลยโรบินสันมาหน่อยหนึ่งครับ
อ่า เลยนิดเดียวเนาะ
ครับ
ติดถนนใหญ่เลยเนาะ
ติดถนนใหญ่เลยครับ
มาชิมกันได้นะครับชื่อร้านอีกรอบครับผม
ครับ ร้านลาบอีสานน้องพรครับ
แน่มาชิมกันนะครับเพื่อนๆมาดูปลาดุกย่างก็มีนะ แคลมนี่สดสด เนื้อครับ สดจากเขียง บรรยากาศในร้าน น่านั่งมากชิวๆริมถนน คนคนคนนี้ไม่ถ่ายดีกว่า โอเคเบตง นี่ครับเด็กเสิร์ฟ <laughs> ยืนไพ่หลังใส่เป็นทหารเก่า <laughs> อ่าแปลว่า
မင်္ဂလာပါ လေ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Oh, come on.
ยี่สาซีล่า บางคนงงนะแปลว่าอะไรครับถ้าแปลเป็นไทยแปลว่ามีแฟนหรือยัง
Oh no!
มาดูแม่ค้าทำส้มตำนะครับ ลูกค้าเยอะไหมครับพี่
ก็เรื่อยๆจ้า
เรื่อยๆเนาะ
ก็ไม่ขาดจ้า ร้านนี้ปลาร้าอร่อยจ้า
อ่าหอมเลยครับยืนอยู่ได้กลิ่นหอมชื่นใจ เอาคลุกข้าวเนาะน้ำปลาหน่อยพริกพริกป่น
ปลาร้านัวค่ะ
ทำเองก็ซื้อมาครับปลาร้า
ปลาร้าทำเองค่ะ
นี่วันนี้
รอสักครู่นะคะ
สั่งตำข้าวโพดหมูยอใส่ปลาร้าด้วย แซ่บอีหลี
จ้า
เดี๋ยวไปรอดูกันหน้าตาเป็นไง ว่าความหอมนี่เตะจมูกมาก
จ้า
เลียไหม พูดความจริงเถอะนะ คุณพูดความจริงหน่อยเถอะคุณศักดา <laughs> นี่แต่งตัวหล่อนะ เสื้อใครซื้อให้ครับเนี่ย
เมียครับ
อ่ามาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับเอาตายนี่อ่า
อ้าวมาแล้วนี่ครับนี่ หอมมากหอมมากได้กลิ่น
เราคงไม่เที่ยวแม่สอดได้เออมาแวะกิน
หอมมากหอมมาก อ่าลองชิมดิ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
ศักดาคุณศักดาชิมดิ อืมเป็นไงครับ
ปลาร้าหอม
อีกอะบอกขนาดดิ
อีกอะมาขนาด
<laughs> เลียนแบบเขามางั้นเลย <laughs> ชิมบ้างนะ
อ่าลองครับลองครับ
มาถ่ายถ่ายนี่ดูนี่ อ่ามา ขายมะเขือต้องกินมะเขือเนาะ อ่านะรอฟังคำคมนะ ชิมปุ๊บต้องมีทิ้งท้ายใช่ไหมคำมานะ
ครับผมต้องมีวลีเด็ด
วลีเด็ดนะฮะนี่ฮะ อื
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ม กินทันที happy ทันควัน
ไม่หาปากเครียด
อร่อยอร่อยครับ สุขใจ แน่นอน น่ะ ดูแลสิ น้ำเก๊กฮวยน้องหมดเนี่ย
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออต้องให้บอกทุกอย่างดูแลสิล่ะ
อืมขอโทษครับขอโทษครับ
อืม เออให้มันรู้บ้างเลยคนเราอ่ะเออ
อืม อืม
เอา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 มือเอามือเอามือเหรอ ที่คีบเขาก็มีเนี่ย
อืมมันช้าครับ กลัวพี่รอนาน
ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย แล้วไปตรวจ เอ บี ซี มายัง
เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเขาเรียก เอ ที เค ไหมเหรอ
อืม
นี่ดูความใจดีไหมคะ แถมตำซั่วมาให้ชิมด้วย อ่าเดี๋ยวลองชิมกันดูนะฮะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะ
ขออนุญาตอ่ะลองนี้พี่ตั้มลองนี้ พี่น้องชวนกินของเราวันนี้ เป็นไงบ้าง สโลแกน
ปลาร้าหอม
<laughs> นึกว่าอีกาเหมาะขนาด
ปลาร้าหอม
<laughs>
อืม
ถูกใจไหมครับ
น้ำปลาได้
อืม มากันให้ได้เชียวนะครับร้านนี้ ลาบอีสานน้องพรเด็กเกษตรยโสธรทรทรทรเนี่ยใส่ไอโคเองซะด้วย <laughs> ดูสิตักไม่หยุดเลยอ่ะ ถูกใจสิ สวบ
อื
มาเนี่ย
ม
โอ้โห
ไปยังเนี่ย
อ่าลองลองดูนี่ เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืม จิ้มตาแล้วมั้งกล้อง <laughs> อืมคนดีสีสังคม ไม่หาผักเลียด <laughs> อร่อยอร่อย แซ่บมาก เอาละปิดท้ายกันหน่อย เดี๋ยวแสงจะหมดละตอนนี้ก็เวลา หกโมงครึ่งละ อย่าลืมมานะครับร้านนี้ลาบอีสานน้องพรเด็กเกษตรยโสธร รอยแรงพี่น้อง ใครโทรมาวะ อร่อยอร่อยส้มตำอร่อยเสือร้องไห้ต้มขมโอ้โหเมนูเยอะแยะ เรามาสั่งชิมกันครับ รอยแรงพี่น้อง
ใช่ครับ อ่าสามร้อยไป
อร่อยครับอย่าลืมมานะครับ สองหงอก confirm